สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> ไหนๆก็วาดมาถึงขนาดนี้แล้ว ก็ในเมื่อเราวาดมิสซิริมาแล้วเนี่ย ถ้าจะขาดโอบาไนไปนี่ก็เหมือนมาไม่สุดนะเหมือนวาดไม่สุด <laughs> ฉะนั้นเราก็เลยต้องวาดนะครับอย่างเลี่ยงไม่ได้เลย <laughs> แล้วก็มาขึ้นทรงกลมเลยครับ แล้วก็มีเส้นจมูกเป็นเส้นตรงแนวตั้งครับ แนวนอนก็คือเส้นตา จากนั้นเราก็ทำการขึ้นคางได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นี่คือแก้มนะครับ แล้วก็ลงมาเป็นคางนะครับ แล้วขึ้นไปนะครับ เป็นแก้มขวานะครับ นี่แบบนี้นะครับ นี่ แล้วนี่คือกรอบตานะครับแบบนี้เลย อ่า กรอบตาก็อาจจะเป็นรูปรูปอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้ผมขอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มันง่ายดีนะครับ <laughs> ง่ายดีต่อการกะระยะลูกตานะครับ อ่า แต่ถ้าตัวไหนตาแบ๊วๆโตๆผมก็จะใช้เป็นลักษณะโค้งโตๆกลมๆเป็นไข่เลยนะครับ อ่า อันนี้คือตาของโอบาไนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ตาโตๆแหลมๆแบนๆเหมือนวงรีนะครับ อ่า แบบนี้เลย แล้วตรงนี้ก็คือดั้งจมูกนะครับ แล้วพอเรามีกรอบตาเราก็วาดลูกตาข้างในได้ นี่ แบบนี้ครับ ลูกตามันจะเป็นตาสองสีนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นชั้นตานะครับ ขีดไปแล้วก็ตามมาด้วย อ่ารอยตรงตรงขอบตานะครับ แบบนี้ แล้วก็เป็นคิ้วนะครับ นี่คิ้ว อ่า แล้วตรงนี้จุดเด่นของโอบาไนก็คือมันจะมีผ้าปิดปากนะครับ อ่า เพราะปากของโอบาไนนี่เหมือนกับโจ๊กเกอร์เลยนะครับ <laughs> แต่ในเรื่องรู้สึกว่ามันจะเรียกว่าเป็นคล้ายๆปากงูนะครับ อ่า เพราะว่าโดน โดนเหตุบางอย่างนะครับทำให้ปากนี่จะต้องแยกเป็นสองทางนะครับ ถูกตัดออกจากกัน อ่า ดูๆไปโอบาไนนี่ก็คล้ายๆโจ๊กเกอร์เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าดีกว่าโจ๊กเกอร์เยอะ อ่า แล้วนี่คือทรงผมนะครับ ทรงผมของโอบาไนก็จะคล้ายๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่แหลมๆ ตรงกลางนี่ก็จะแฉกเหมือนลิ้นงูเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไว้ทรงบ๊อบนะครับ แล้วนี่คือโครงของผมนะครับ อ่า ก็ดู balance ซ้ายขวาให้ดีนะครับ ดูจากเส้นตรงกลางนะครับ อย่าให้หัวมันเบี้ยวนะครับ ให้หัวมันมีแบบมี อ่า มีความโค้งมนนะครับ อ่า แล้วก็ให้มันสมดุลกันซ้ายกับขวานะครับ หัวเราจะได้ไม่เบี้ยวหรือบูดหรือบิด อ่า แล้วนี่คือผมนะครับ ผมก็จะ อ่า นี่ขีดเป็นอย่างนี้นะครับ เหลี่ยมๆออกมา เป็นทรงบ๊อบนะครับ บ๊อบสั้น อ่า แบบนี้เลย ฟึบ นี่ผมก็พยายามจัดทรงนะครับ อ่านี่ประมาณนี้ อ่า ตัวนี้ดูๆไปก็เท่นะครับ <laughs> รอวันมีบทก่อนว่า อ่าตัวโอบาไนนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่งนะครับถ้าดูตามตามมังงะเนี่ย บอกได้เลยว่าสุดยอดก็เป็นถือว่าเป็นอ่าเสาหลักอ่าอสรพิษที่ค่อนข้างจะสุดยอดนะสุดเก่งอีกคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นี่แล้วนี่คือกางเกงในนะครับ นี่อันนี้คือขาท่อนบนอ่าประมาณนี้ แล้วก็หัวเข่าไป อ่า เราก็จะมาวาดท่ายืนแบบง่ายๆกันครับไม่ต้องยุ่งยาก <laughs> นี่เพราะมันยุ่งยากไม่ได้นะเพราะเพราะว่าตอนนี้ผมก็จะเหลืออยู่แค่ไส้ดินสอแล้วนะครับ <laughs> การวาดอะไรเลยความถนัดอะไรก็จะเริ่มลดลงนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ได้ร่างโครงมาคร่าวๆแล้วเราก็ทำการวาดปกคอเสื้อนะครับแบบนี้เลยก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับนักล่าอสูรทุกคนนะครับเสื้อแล้วนี่ก็คืองูนะครับงูก็จะมี คล้องคอโอบาไนนะครับ แบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของโอบาไนแล้วจะต้องมีงูมีงูขาวนะครับงูเผือก มา มาห้อยอยู่ตรงคอนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นมือนะครับ ตรงมือก็จะเป็นแบบอ่าเป็นเสื้อคลุม แต่ว่าลักษณะเด่นก็คืออ่าตรงเสื้อคลุมของแขนเนี่ยช่วงแขนเนี่ยมันจะค่อนข้างจะใหญ่และมันจะกว้างมากๆเลย เป็นจุดเด่นของโอบาไนเลยนะครับที่แขนเสื้อจะค่อนข้างยาว ไม่ใช่ยาวดิค่อนข้างจะค่อนข้างจะกว้างนะครับอ่านี่ แล้วลายก็จะเป็นลายแบบอ่าคล้ายๆทางม้าลายนะครับอ่านี่ รายละเอียดของเสื้อคลุมก็จะเป็นทางม้าลายเลย นี่แบบนี้ครับขาวสลับดำนะครับ อ่านี่ไม่ยากครับลายของโอบาไนนี่ถือว่าไม่ยากเลยลายเสื้อเนี่ย ถ้าเทียบว่ายากสุดนี่ก็จะเป็นกิยูนะครับผมว่าแล้วก็ตาลายเลยอ่ะ <laughs> อ่านี่ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือแขนเสื้ออีกข้างนึงครับ ลักษณะของแขนเสื้อโอบาไนก็จะเป็นลักษณะที่มีความกว้างนะครับ อ่าและนี่คือเสื้อชั้นในนะเป็นเสื้อคล้ายชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะครับแบบนี้เลยมีกระดุม มีตาสัญลักษณ์ของนักล่าอสูรนะครับแล้วนี่ก็คือตรงช่วงเอวก็จะเป็นเข็มขัดนะครับนี่ นี่หัวเข็มขัดอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ ผมอาจจะจับไส้ดินสอกดอ่าไม่ใช่เด็กไส้ดินสอแดงไม่ค่อยถนัดนะครับ <laughs> แต่ก็อย่าไปซีเรียสนะเพราะว่าขั้นตอนที่เราวาดอยู่ที่เราใช้เส้นเส้นดินสอสีแดงนี่คือการสเก็ตนะครับ การสเก็ตนี่ไม่จำเป็นจะต้องวาดให้มันสวยหรือเลิศหรือเส้นดีนะเพราะว่ามันก็แค่สเก็ตนะเป็นการจำลองภาพคร่าวๆนะว่าเราจะทำท่าไหนยังไงมีรายละเอียด อ่าประมาณไหนนะครับอ่าอยู่ตรงไหนตำแหน่งไหนอะไรทำนองนี้เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นการที่ผมจะใช้ยาวหรือใช้สั้นจู่นี่ถือไม่มีปัญหานะครับ <laughs> จะมีปัญหาอย่างเดียวคือตอนจับไม่ถนัดเท่านั้นเองนะครับอ่า เดี๋ยวก็ชินนะครับแรกๆอาจจะไม่ค่อยชินเท่าไหร่อาจจะมีวาดพลาดๆหรือเบี้ยวๆอะไรบ้างก็ไม่ต้องสนใจครับนี่คือการวาดลวกๆวาดเล่นๆนะครับ <laughs> วาดเอาชิวๆนะครับ อ่า ของผมนี่แทบจะไม่มีคำว่าวาดละเอียดหรือวาดสวยเลยนะครับวาดไปตามธรรมชาติเลยนะครับ <laughs> และนี่คือความยาวของเสื้อคลุมนะครับมันก็ยาวประมาณนี้แล้วก็มีลายอ่าอย่างนี้เลยครับ ลายก็คล้ายๆทางม้าลายนะครับมีขีดแบบเป็นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะแบบนี้เลยแนวนอนก็อยู่ตรงปลายของเสื้อคลุมเลยแล้วนี่ก็คือขากางเกงนะครับนี่ แล้วก็มีมี ตรงขาท่อนล่างก็จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆเหมือนมีผ้ามาพันนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยรองเท้าแตะ อ่าสไตล์สไตล์เหล่านักฆ่าอสูรเลยนี่ นี่ได้ขายข้างแล้ว อย่างเท่ครับ อ๋อก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แล้วนี่ก็จะเป็นช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับไม่ใช่ช่วงของการตัดเส้นแบบเอาฮานะครับ <laughs> เป็นเป็นการตัดเส้นที่จะทำให้เส้นสเก็ตสีแดงของเราเนี่ยมีความเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราจะไปตัดเส้นแบบเนียนๆอีกทีทีหลังได้ง่ายขึ้นนั่นเองแต่มันจะไม่ง่ายนะครับถ้าเรายังไม่เอายางลบไปลบเส้นสเก็ตดินสอสีแดงให้มันเจือจางก่อนนะเพราะมันจะเขียนไม่ติดนะครับ <laughs> ฉะนั้นต้องไปลบก่อนพอมันลบจนออกเกือบหมดแล้วค่อยมาตัดเส้นอีกรอบนึงแบบสวยๆทีหลังนะครับอ่าช่วงนี้ก็แค่ร่างไปโค้งให้มันเห็นชัดแค่นั้นเองนะครับแต่ระวังอยู่อย่างเดียวก็คือตรงตรงบริเวณใบหน้าเท่านั้นนะครับอย่าไปสั่นอย่าวาดพลาดหรืออะไรเด็ดขาดเลยนะเพราะว่าถ้าพลาดแล้วแก้ไขลำบากมากครับวาดใหม่ยังง่ายกว่าเลยนะครับเร็วกว่ายังดีกว่ายังสบายชิวๆกว่าเลยนะครับ <laughs> ฉะนั้นถ้าหน้าพลาดนี่ก็คือแนะนำเลยครับขยำทิ้งแล้ววาดใหม่ทันทีนะครับอ่านอกนั้นก็สามารถจะแก้ไขหรือเนียนไปได้นะครับแต่ถ้าหากใครยังไม่ชำนาญก็สามารถใช้ดินสอ ตัดเส้นไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าภาพนี้มันจะเท่ขนาดไหน